โอเคกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไข่แดง ดอทคอม นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมานำเสนอระบบฟรีที่ผมพัฒนาขึ้นมานะครับ เป็น อี พี สี่ แล้วนะครับ ใน อี พี สี่ นะครับ จะเป็นระบบค้นหาข้อมูลในฐานข้อมูลนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ จะได้แบบไม่เสียเวลานะครับ เพราะว่าเกริ่นก็มาหลายคลิปแล้วนะครับ มาดูฝั่งของฐานข้อมูลนะครับสำหรับคนที่ไม่ต้องการโหลดนะครับ แล้วก็สร้าง table เพิ่มขึ้นไปนะครับ ผมก็สร้างเป็น table student นะครับ เพื่อเก็บข้อมูลนักศึกษานะครับ ตัวข้อมูลผมก็จำลองขึ้นมานะครับ ก็มีคอลัมน์ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่อยากเขียนขึ้นมาเองนะครับ เราก็สร้างเอา student code ไอ ดี name surname อะไรประมาณนี้นะครับ สร้างเอาให้เหมือนผมแล้วกัน ใครที่แบบพอมีความรู้แล้วก็ adapt เปลี่ยนไปก็ได้นะครับ มาดูฝั่งของหน้าเว็บการทำงานสักนิดนึงนะครับ การทำงานนะครับเปลี่ยนไปแค่หน้าแรกหน้า index หน้าเดียวนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนละกันว่าในระบบมันทำงานยังไงนะสมมติว่าผมต้องการรหัสนักศึกษา ผมต้องการข้อมูล ค้นหาข้อมูลรหัสนักศึกษานะครับ ขึ้นต้นด้วยนะครับ ผมจะสมมติผมเลือกรหัสนักศึกษานะครับ แล้วก็ตรงที่ค้นหาเนี่ย ผมจะเอาข้อมูลที่ขึ้นต้นด้วย ห้าสิบแปด อ่ะ รหัสนักศึกษาที่ขึ้นต้นด้วย ห้าสิบแปด นะครับ กดค้นหา มันก็จะขึ้นข้อมูลนักศึกษาที่ขึ้นต้นด้วย ห้าสิบแปด ครับ ห้าสิบแปด แล้วตามด้วย หนึ่งสี่ อะไรแบบนี้ นะครับ สามารถได้หมดเลยคำต้นคำนำหน้านาย จะเฉพาะคนที่เป็นผู้ชายนายขึ้นมาให้นะครับ หรือว่าแบบถ้าเราค้นหาข้อมูลที่มันไม่มีนะมันก็จะบอกไม่พบข้อมูลนะระบบการทำงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หรือสาขาผมสร้างงานสาขาคอม อ่ะเนี่ยนะครับก็จะเลือกคนที่เป็นสาขาคอมขึ้นมาให้นะครับ ประมาณนี้นะครับนามสกุลสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับห้าแปดมีไหมอ่ามีห้าเจ็ด อ่ามีห้าหกมีไหมอ่าไม่มีนะครับ หรือว่าเราแบบกรอกเต็มๆก็ได้นะหกหนึ่งหนึ่งอะไรแบบนี้อ่ามีคนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่เจอก็ไม่พบข้อมูล จะไม่เหมือนตัวหน้าเว็บผมนะอันนี้เราต้องแบบพิมพ์เสร็จแค่ต้องกดค้นหา แต่ว่า ถ้าสมมุติเราอยากได้แบบนี้นะตัวหน้าเว็บผมเวลาเราพิมพ์ปุ๊บมันก็จะค้นหาข้อมูลให้เลยใช่ไหมครับไม่พบข้อมูลก็บอกไม่พบข้อมูลแบบนี้ถ้าสมมุติอยากได้แบบนี้ลองไปศึกษาพวก jQuery นะครับ มันสามารถทำได้เยอะมากมายเลย ได้เยอะมากๆนะครับ ตัวนี้ผมก็เอามาพัฒนาสอนแบบง่ายๆนะครับอ่าทีนี้มาดูโค้ดบ้างนะครับ นับในตัวโค้ดนะครับ ผมเปลี่ยนไปแค่อันเดียวก็คือไฟล์ index นะครับ ที่ว่าแก้ไขไปนะครับ สำหรับคนที่อยากเขียนก็เขียนได้เลยนะ เพราะว่าในไฟล์อื่นผมไม่ได้แก้อะไรนะครับ แก้เฉพาะไฟล์ index นะครับ เริ่มแก้จากบรรทัดล่างเนี่ย เราไปหาดูมันอาจจะเป็นอาจจะเป็น php echo hello มั้งนะครับ hello world ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ลบแล้วก็ใส่ฟอร์มเขียนตามผมแบบนี้เลย อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนเริ่มอธิบายขอเกริ่นนิดนึงนะครับ ผมไม่ได้เก่งนะครับ ไม่ได้เก่งนะครับสำหรับถ้าผมอธิบายไปแล้วมันงงไม่เข้าใจในอันไหนนะครับ สามารถ ทักมาถามได้ติดต่อผมทาง Facebook ไลน์ อะไรได้หมดเลยนะครับ ยินดีช่วยเหลือให้คำปรึกษาได้ฟรีนะครับ ไม่ไม่คิดตังค์นะครับ อันไหนช่วยได้ตอบได้ก็จะตอบให้ช่วยให้นะครับ ส่วนของตรงเนี้ยนะครับ มันจะอยู่ภายใต้ tag form นะครับ form form ผมจะใช้เป็น method post นะครับ อ่ะ ตรงเลือกข้อมูลนะผมใช้ select นะครับ อ่ะ class ก็คือของของ Bootstrap นะครับ name ผมใช้เป็น select นะครับ ตรง name ตรงเนี้ยเราสามารถตั้งเป็นอะไรก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็น select นะ เป็นอะไรก็ได้ เวลาเรามีข้อมูลเยอะๆนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะไปตั้ง แต่ว่าเราต้องไปตั้งตอนที่เรากด submit ปุ๊บ ให้มันโพสอะไรเนี่ยไหมผมใช้ post select นะ เดี๋ยวค่อยอธิบายไปแล้วกันอ่ะ อ่ะอันนี้นะครับ อันแรกคือเลือกข้อมูลนะครับ ผมให้มันเลือกอันนี้มาก่อน แล้วก็ disable ก็คือการปิดนะครับ ไม่สามารถเลือกมันได้นะครับ อ่า ก็ใส่แบบผมไปแล้วกันนะครับ ทีนี้นะครับผมมีอะไรบ้าง อ่ะ option อันแรกนะ ผมใช้ value เป็น student code นะครับ ถ้าสมมติมันมีเยอะๆ ตรงเนี้ยทำไมผมใส่ value เป็น student code นะ เพราะว่าสมมติว่าผมเลือกคำรหัสนักศึกษาเนี่ย เวลาเรากดค้นหา มันจะส่งค่า ค่า post ค่า post ของ select เนี่ย เป็นคำว่า student code นะครับ เอามาเองตรงเนี้ย เอ่อ เนี่ยผมไม่ผมตั้งชื่อไปตามนี้เลย ที่จริงมันจะตั้งเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามเราไปเขียน if check อีกทีก็ได้นะ ได้หมดเลยทำได้หลายแบบ แต่เนี้ยผมใช้ ผมใส่ value เป็น student code อันไหนเป็น เป็น name เป็น surname อะไรแบบนี้ก็คือใส่ไปตามตัวของตัวเนี้ยเลยนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปใช้ตรงนี้นะครับ อ่า ผมก็ใส่ value ไป if ตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยสำหรับแบบคนที่ไม่ได้เขียนเลยมันอาจจะทำไมมันดูแบบบรรทัดเดียวแล้วดูงงใช่ไหมครับ อาจจะดูงงนะบรรทัดเดียวอะไรแบบเนี้ย แต่จริงเวลาเวลาเขียนแยกนะมันก็จะเป็นแบบ อันนี้ผมเขียนให้มันย่อมันบรรทัดเดียวนะ แต่ถ้าเขียนแยกมันก็จะเป็นแบบประมาณแบบ แบบเนี้ยครับ เอ่อ อ่า if ใช่ไหมครับ มีวงเล็บเปิดวงเล็บปิดแล้วเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่า แบบนี้ อันนี้ อ่า แบบนี้ แล้วเขียนเงื่อนไขใช่ไหมครับเนี่ย ผมก็เขียน isset ใช่ไหมครับเนี่ย ข้างในนี้ก็คือเงื่อนไขเนี่ยผมใช้ isset ใช่ไหมครับ เนี่ยตามนี้นะครับ isset อะไร post ใช่ไหมครับ post post อะไร อ่า post select ใช่ไหมครับ ก็คือ ถ้าสมมติมันก็คือตัว isset ตัวเนี้ย isset ตัวเนี้ยก็คือการตรวจสอบว่ามีตัวแปรหรือไม่นะครับ ถ้าสมมุติมีตัวแปรใช่ไหมครับ ก็คือ if มันก็คือถ้าสมมุติมีตัวแปรคือเข้าไปทำถูกไหมครับ เนี่ย isset สมมุติว่ามีค่าตัวแปร มีตัวแปรหรือไม่ตรวจสอบ เหมือนตอนแรกที่เรากดหน้า กดหน้าเอ่อ refresh เข้ามาก่อนหน้าแรกตรงเนี้ย มันมันเลือกมันเลือกตัวไหนมันเลือกอันนี้เพราะว่า มันไม่เข้ามันเลือกอันนี้เพราะว่ามันไม่เข้าเงื่อนไขพวกนี้ครับ มันเลยไม่ select อันนี้ก็คือผมเอามาผมเขียนเพราะว่า ผมเอามาใช้สมมุติว่าผมเลือกเป็นเลือกรหัสนักศึกษาใช่ไหมครับผมใส่เลขลงไป เนี่ยมันยังเป็นรหัสนักศึกษาอยู่เห็นไหมครับ แต่ถ้าเราลบตบตัวนี้ออกนะอ่าลบตัวนี้ออก นี่เราลองดู อ่าผมลบผิดเดี๋ยวนะสักครู่ ถูกแล้ว อ๋ออันนี้นะครับ เอาเราบอกก่อน อ่ะนะครับสมมติผมเลือกรหัสนักศึกษาเอาผมเลือกเป็นคำนำหน้าผมกดค้นหาคำหน้ายังเลือกให้ใช่ไหมครับแต่พอเราเลือกรหัสนักศึกษาเรากดคำค้นหาเนี่ย มันดีดกลับไปที่เลือกข้อมูลเห็นไหมครับ เนี่ยตรงนี้นะผมเขียนมาเพื่อให้มันสมมุติเราเลือกข้อมูลอะไรไปข้อมูลมันก็ยังขึ้นอยู่นะครับประมาณนี้นะครับ ผมย่อมันอยู่บรรทัดเดียวนะ อาจจะดูยากแต่ถ้าสมมติเขียนแบบให้มันแยกกันอยู่ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม if set มีวงเล็บอันต่อไปก็คือ if set อีกผมใช้ if อีกใช่ไหมครับตรวจสอบอีกว่า ตรวจสอบว่าตัวแปร post เนี่ยนะครับ post post select ใช่ไหมครับ อ่าตีสองแล้วนะอาจจะดูแบบเบลอๆหน่อยนะครับ อ่ะเท่ากับอะไร student code ใช่ไหมครับ อ่าใช่ไหมครับถ้าสมมุติว่า post select เนี่ยเท่ากับ student code ใช่ไหมผมก็บอกว่า echo นะครับ selected นะครับ อ่าใช่ไหมครับถ้าสมมุติเนี่ยถ้าสมมุติเขียนแบบไม่ย่อมันก็จะแบบเนี้ยโค้ดอันเนี้ยก็คือเหมือนกันนะครับเนี่ยเหมือนกันเลยดูให้ดีก็จะเหมือนกันนะครับแต่ผมเขียนให้มันอยู่ในบรรทัดเดียวนะอาจจะดูงงๆนิดนึงนะ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเวลาอยู่บรรทัดเดียวมันก็ต่อนี่ว่า นี่ไปต่ออีกเนี่ย ต่ออีก ต่ออีกเนี่ยประมาณนี้เห็นไหมครับ เราอยู่บรรทัดเดียวมันก็จะแบบ ดู เอาคนที่ไม่ค่อยเขียนมันก็จะงงๆหน่อยนะครับฝึกฝึกเยอะๆนะครับอ่ะ ก็นี้ตรงนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าเอามาแค่เวลาเราเนี่ยเราก็ผมก็อ้างอิงจาก สองตัวนี้นะครับมันก็จะเหมือนกัน นะ value เห็นไหมครับ value เท่ากับ value อะไรนี่ก็จะสมมุติว่าเราเลือกเป็น name นะครับ เป็นชื่อใช่ไหมครับมันก็จะขึ้น เลือกชื่อให้เลือก surname แบบนี้นะครับ ก็ select ก็คือการเลือกนะก็มีชื่อนามสกุลสาขาอะไรเนี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ select input นะครับ input ก็เหมือนกันนะครับ ตอนแรกมันตอนแรก e ตัวเนี้ยเห็นไหมครับมันไม่มีข้อมูลเวลาเรากดเข้ามาหน้าแรกมันเป็นค่าว่างไม่มีข้อมูลใช่ไหม เวลาเรากรอกข้อมูลลงไปสมมุติว่า isset ตรวจสอบว่ามีตัวแปร มีตัวแปร post value หรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องไปทำครับ value มันก็จะเป็นค่าว่างนะครับ เป็นค่าว่างที่เราเห็นแบบนี้ครับ แต่ถ้าสมมติว่ามีมีมีข้อมูลนะให้เรา echo ผมก็ echo ค่าอะไรออกมา echo ค่า value ที่เรากรอกไปเนี่ย echo ขึ้นมาแสดงนะครับ อ่า ประมาณนี้ เราค้นหานะครับ ผมก็เป็น type submit นะครับ ตั้ง name submit ด้วย name submit ตรงนี้นะ ผมจะมาใช้ด้านล่างเนี่ยนะเห็นไหมผมประกาศ if I set post submit นะครับ ตอนแรกเรากด refresh เข้ามาหน้าแรกเห็นไหมไม่ขึ้นตารางครับแต่พอเรากดค้นหาปุ๊บ ค่าตรงนี้มาตรวจสอบว่ามีตัวแปร post submit หรือเปล่าใช่ไหมครับ พอเรากดปุ๊บมันก็ได้ตัวแปร name เนี่ยใช่ไหม name มันก็รู้จักแล้วมันก็เลยเข้าไปทำนะ if ตัวนี้ค่าเป็น true เดียวเข้าเข้ามาทำผมประกาศ num หนึ่ง num หนึ่งก็คือ ผมเอาไว้แสดงลำดับนะครับ ลำดับ อ่าลืม save มา refresh ก่อน อ่าเลือกการศึกษาห้าแปดอ่ะลำดับคือลำดับตรงนี้นะครับ เนี่ยผมเอามาใส่เป็น num นะครับ แล้วก็ echo num บวกบวกนะครับ ก็คือมีกี่ข้อมูลก็บวกไปเรื่อยนะครับ เอส คิว แอล select star from นะครับ table student ก็คือ table student นะครับ ตัวนี้นะครับเลือกข้อมูลทั้งหมดนะครับ star เลือกข้อมูลทั้งหมดนะครับ จาก table อะไร table student นะครับ where ที่ where อะไร where เนี่ยเห็นไหมครับ ผมก็ใส่เป็น post select ใช่ไหมครับ ก็คือ post select ตรงนี้ได้ค่า value มาจากตรงนี้ใช่ไหมครับ เวลามันไปค้นหาข้อมูลเหมือนเราเลือกเลือกคำนำหน้าเป็นคำนำหน้านะครับ มันก็จะเอามันก็จะค้นหาจาก prefix ใช่ไหมครับ มันก็ค่า prefix มาใส่ สำหรับบางคนที่แบบว่าทำเป็นช่องเดียวโดยที่เราไม่เลือกตรงนี้นะครับ แบบเป็นช่องเดียวเลยค้นหาค้นหา ค้นหาชื่อใช่ไหมครับ เราก็ใส่ได้ แล้วก็เอาคำว่า student name มาใส่แบบนี้ได้เลย เนี่ย มันก็จะค้นหาเฉพาะชื่อใช่ไหมครับ มันเราไม่มีตัวเลือกตรงนี้ ตัวเลือกนี้ก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ อะไรประมาณเนี้ยนะครับ แต่เนี้ยเรามีไม่มีตัวเลือกด้วย เราเลยเอาค่าจากที่ได้จากการเลือกใน select กันนะครับ เอามาเอามาใส่ตรงนี้นะครับ เป็นค่าพวกนี้นะครับ แล้วก็ลิงก์นะครับ ที่จริงลิงก์ตัวนี้มีหลายแบบมากนะครับ มันจะใช้เราจะใช้ตัวสัญลักษณ์นะครับ เข้ามา อ่ะ ผมใช้สัญลักษณ์เป็นตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ถ้าสมมติมันอยู่ด้านหลังค่าที่เรากรอกเข้าไปตรงนี้นะครับ มันจะค้นหาที่ขึ้นต้นด้วยค่าที่เรากรอกเข้าไปนะครับ สมมติเรากรอกห้าเก้ามันก็จะค้นหาข้อมูลที่ ขึ้นต้นด้วยรหัสนักศึกษาที่ขึ้นต้นได้ห้าสิบเก้าอะไรแบบนี้นะครับ มันจะมีหลายแบบมากนะ ถ้าเป็นแบบใส่แบบนี้ก็คือ เอ่อใส่แบบนี้ก็คือค้นหาข้อมูลเอ่อที่มีแบบห้าสิบเก้านะครับ แบบอ่าเดี๋ยวผมลอง save ดูค้นหาลอง save นิดนึง ห้าสิบเก้า อ่าไม่ได้เนี่ยไม่มีข้อแตกต่างเลยนะหาแป๊บนะครับ หกหนึ่งดูหน่อย หกสองเนี่ยหกศูนย์ อ่ะนะครับเนี่ยนะหกศูนย์ใช่ไหมหกศูนย์มีข้อแตกต่างไหมครับหกศูนย์นี่ห้าเจ็ดก็ขึ้นมาด้วยแต่มันมีรหัสหกศูนย์ใช่ไหมครับมีข้อมูลติดกัน มาแล้วค้นหาได้หมดเลยมันอยู่ที่เราแต่ว่าเนี้ยผมแค่ ตั้งบอกว่าค้นหาเฉพาะที่มีหกศูนย์ก็คือขึ้นต้นด้วยนำหน้าหกศูนย์เนี่ยก็จะขึ้นเฉพาะหกศูนย์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือใส่เนี่ย post value ใช่ไหมครับ value ได้มาจากไหนก็คือได้มาจากข้างเนี่ยข้างนี้ที่เรากรอกนะครับเอามาใช้ เนี่ยประมาณนี้นะครับนี่มันเอาไปได้หลายแบบมีใส่ or มีใส่ and อะไรนะลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ แล้วก็มา query นะครับ ทีนี้ ผมก็มาเช็ค Data นะครับผมใช้ num row เลยสมมุติว่าที่ผมกรอกเข้าไปเนี่ยกรอกปุ๊บเนี่ยไม่พบข้อมูลใช่ไหมครับ ผมว่า if นะครับเช็ค Data นะครับถ้าสมมติมันเท่ากับศูนย์นะครับก็คือไม่มีข้อมูลนะครับถ้าสมมติว่าเช็คออกมาปุ๊บที่จริงตรงนี้มันสามารถเอาไปใช้มาแบบว่ามีข้อมูลกี่ข้อมูลขึ้นมาโชว์ได้ว่าค้นหามาปุ๊บเจอสิบข้อมูลก็ขึ้นสิบข้อมูลเลยเนี่ยเราบอกว่าค้นหาเจอทั้งหมดสิบรายการเนี่ยก็สามารถใช้ตัวใช้ตัว MySQL ตัวเนี้ยไปใช้งานได้นะไปประยุกต์ใช้งานได้นะผมก็มาบอกว่าถ้าสมมุติว่า ไม่มีข้อมูลนะครับก็บอกว่า ไม่พบข้อมูลนะ แต่ถ้าสมมุติมันมีข้อมูลนะครับก็ else นะเข้า เข้าแสดงตารางใช่ไหมครับอ่าแสดงตารางแล้วก็ while loop ใช่ไหมครับ loop ค่า ที่มีออกมาทั้งหมดนะใช้ใช้ตัว MySQL ตัวนี้นะ array เข้ามา ก็จะขึ้นนะครับอ่าก็ echo อะไรแล้วก็ echo มาแล้วก็ echo อะไรบ้างนะครับทีนี้ผมก็เอา string มาต่อกันนะครับ ก็คือเอาชื่อ คำนำหน้าชื่อนามสกุลมาต่อกันนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับการค้นหาก็ ไม่ได้ยากนะครับ อาจจะไม่ได้ยากเลยนะมีเนี่ยทำได้ทำมาสองสามปุ่มก็ได้อะไรแบบนี้ทำได้หลายแบบนะครับ โอเคนะครับถ้าผมอธิบายแบบ ไม่เข้าใจก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับผมก็ไม่ได้เก่งนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผิดพลาดตรงไหนยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะครับสามารถเข้ามาติดต่อทาง Facebook ผมนะครับยินดี ช่วยเหลือนะครับแล้วก็ อันไหนที่ช่วยได้นะครับก็จะช่วยนะครับโอเคนะครับก็ถ้าดู คลิปนี้นะครับแล้วดูชื่นชอบนะฝากกด ติดตามฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามเพจผมด้วยนะครับ ก็ถ้าอยากได้ระบบอะไรหรือแบบอยากให้ผมแบบพัฒนาระบบอะไร สามารถติดต่อเข้ามาได้หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่ดูจนจบนะครับผมสวัสดีครับ